พร้อมไหมคะสำหรับการเปิดตัวกาแฟของเราสองคน
<laughs> จะทำยิ่งใหญ่เพื่ออะไรวะเนี่ยกล้า
พร้อมไหมคะทุกท่าน นับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไหนอะ
ไหนอะ
ไหนอะ หนึ่งสองสา
เฮ
ม
้
นี่ค่ะทุกคนมันกลับหัว
นี่เราต้องตั้งอย่างนี้
นี่ค่ะ
เป็นซองอย่างนี้นะครับทุกคน
มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
นี่
แล้วก็ข้างหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ มีแนะนำวิธีการดื่มนะคะ
ใช่
แล้วก็แนะนำเกี่ยวกับทานกาแฟของเราค่ะ แล้วก็มีน้ำหนักบอกนะคะ อันนี้นะคะ หนึ่งถุง จะมี ซองดริปข้างใน
แต่ข้างในจะเป็นซองอย่างนี้
นี่จะมีซองดริปแบบนี้นะคะ แบบเป็นธีมแนวแบบ feel อวกาศนะคะ เป็นมินิมอลแล้วก็เป็นอวกาศนะคะทุกคน
ใช่แล้วทีนี้นะครับพอดริปออกมาเป็นไงนี่เลยมันจะเป็นอย่างนี้เลย กลิ่นหอมมากทุกคน ถ้ากินตอนนี้จะนอนตอนไหนเนี่ย เดี๋ยวนอนไม่ได้จิบๆแล้วกัน อืม เฮ้ยมันนุ่มมากทุกคนมันไม่ได้มันโหกินง่ายสำหรับคอกาแฟแล้วว่าตอบโจทย์
โอ้ยกินตอนนี้จะนอนเหรอ
นิดเดียวไม่เป็นไร
นะขอชิมด้วย จริงๆหนูดริปกินตลอดเลยค่ะ เพราะหนูอ่ะเหมือนที่บอกก็แก้วหนูอ่ะพร้อมสำหรับดริปมาก
อืม
แต่ หนูจะชอบใส่น้ำแข็ง
ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ
อืม ทุกคนค่ะมันหอมมากมันดีมาก เป็นวัยรุ่นจ๊อบแจ๊บแป๊บหนึ่งนะคะ อืม มันดี
ดีใช่ไหม
ดี อยากให้ทุกคนชิม เพราะตอนเราชิมอ่ะ เอาจริงๆเราอ่ะ เป็นคนไม่ได้ละเอียดลึกขนาดนั้น เราจะแค่รู้สึกว่าเราชิมอันเนี้ย เออ อันนี้อร่อย อันนี้ชอบ เราจะเหมือนเราจะรู้สึก อ๋อ ฝนตก มันจะรู้สึกเท่านั้นใช่ไหมคะ แต่หนูอ่ะ เอาไปให้คนที่เขาเชี่ยวชาญชิมเขาวิเคราะห์ออกมาเป็นแบบละเอียดมากว่าแบบ
อืม
อันนี้จะมีรสแบบนี้ติดแบบมีกลิ่นผลไม้ มีแบบกลิ่นกลิ่นคั่วมันจะแบบนั้น โอ้โหแบบคอกาแฟคือเขากินกันโหดมากอะแล้วเขาก็ช่วยเราเลือกออกมาเป็นตัวนี้ด้วย แล้วก็ไปให้หลายคนช่วยเลือก เพราะฉะนั้น ทั้ง รสที่เราชอบ และรสที่คอกาแฟช่วยกันวิเคราะห์แล้วนั้น มันเป็นยังไงทุกคนเอาไปลองแล้วช่วยมารีวิวหน่อยนะคะ
ใช่ครับแต่คือพวกเราอาจจะไม่ได้เป็นคอกาแฟขนาดนั้นแต่ว่าเราชอบกินกาแฟที่มันนุ่ม แล้วก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่เราอะเราอะชอบกาแฟสด
มีความแบบ เออมีความกาแฟสดอะมีความหอมมีความแบบ
ใช่คั่วได้กลิ่นเมล็ดคั่วได้กลิ่นแบบ
texture มันดีๆอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ถ้าลงลึกขนาดนั้นน่ะอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่เราก็เราก็เลือกของดีอยู่
ใช่ ค่ะ เขาบอกอยากชิมเลยเข้าไปกดเข้าไปกดสั่งได้นะคะ
เลือกของดีอยู่
ในอีกช่องทางหนึ่งก็คือที่โปรไฟล์นะคะ มันจะมีเขียนว่า สั่งสินค้ากดที่นี่เข้าไปสั่งได้เลยค่ะเป็นคนท้องผูกมากกินชาจะช่วยไหมนี่ค่ะทุกคนช่วยในนี้เอ้ยตะกร้าชาขึ้นนะคะที่จะเขียนว่ากา
น้ำชา
กาน้ำชาค่ะกาน้ำชาคือตะกร้าชาลิชี่นะคะกดเข้าไปจะให้มีเลือกสองแบบเลยคือกล่องเล็กกับกล่องใหญ่กดเข้าไปแล้วก็ดูรายละเอียดเลือกได้เลยนะคะที่ที่ใส่ว่าการน้ำชาคือชาลิชี่ค่ะ รูปภาพเป็นกล่องสีชมพูแบบนี้เลยนะคะเข้าไปกดสั่งได้ค่ะช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายค่ะ ห้าซองทานได้กี่ครั้งคะก็คือจริงๆอ่ะหนึ่งดิฟอ่ะหนูก็แนะนำให้ไม่ควรเหมือนเอาไปแช่เก็บไว้แล้วมาทำใหม่ค่ะเพราะว่า แบบบางทีอ่ะถ้าเราไม่ได้เก็บดีๆมันก็เรื่องความสะอาดนั่นนี่ด้วยเนาะไม่รู้ว่าเก็บอุณหภูมิยังไงแต่หนึ่งซองดิฟอะค่ะ ถ้าไม่ชงใส่กระติกใหญ่ๆแบบแก้วน้ำใหญ่ๆอะค่ะก็คือชงได้หลายแก้วมากๆ
อืม เขาถามว่าเข้มมากไหมจริงๆมันไม่ได้เข้ม
มันไม่ใช่คั่วเข้มค่ะอันเนี้ยเป็นคั่วกลาง
คือ อ่าใช่
แล้วก็ไม่ได้อ่อนจะไม่เปรี้ยวขนาดนั้น
แล้วแต่แล้วแต่สไตล์ที่ชอบกินมากกว่าอย่างพวกเราอย่างเงี้ยไม่ชอบใส่น้ำตาล หรือว่าใส่พวกอ่าน้ำผึ้งหรือไซรัปอยู่แล้วเราจะใส่เป็นนมแทน ซึ่งนมที่ใส่อ่ะ
เขาบอกว่าคอแข็งหนึ่งแก้วคออ่อนสองค่ะ
หึ
เหมือนแบบ ดิฟดิฟดิฟอะ
อ๋อ
เข้มมากไหมต้องใส่น้ำตาลไหม เอ่อถ้าใครเคยกินอเมริกาโน่อะค่ะมันคืออเมริกาโน่เลยค่ะแต่ ความเข้มข้นเนี่ยอย่างที่บอกค่ะมันอาจจะแบบ อเมริกาโน่มัน บางเจ้ามันจางน้ำแบบใส่น้ำจางเยอะใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยเวลามันดริปออกมา แน่นอนเลยว่าถ้าถ้าดริปน้อยๆอ่ะมันจะเข้มมากๆเพราะฉะนั้นใครที่ชอบกินแบบ รสชาติแบบไหนอ่ะ
อืม
สามารถปรุงรสได้เช่นจะใส่น้ำผึ้งหรือว่าจะเติมน้ำเยอะขึ้น หรือจะเติมนมได้หมดเลยค่ะ
ใช่
แต่ความเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ย มันเราอะตัวเราเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เข้มแบบ ไม่ได้เข้มเหมือนบางอันที่เป็นคือบางเจ้ามันจะแบบแยกชัดเลยใช่ไหมคะว่าแบรนด์เนี้ย จะรสชาติจางแบรนด์นี้จะรสชาติเข้มซึ่งมันเป็น signature ของเขาแต่ตัวนี้ของเราอะเรา เลือกเราเลือกเป็นคั่วกลางค่ะ
กลางๆ อืม เป็นแบบ
ใช่บางเจ้า
ไม่ได้ไปในทางไหนทางหนึ่ง
บางเจ้ามันจะติดเลยว่ารู้เลยว่ากินแบรนด์เนี้ยมันจะเข้มมากๆไปเลยแบบในทุกแก้วแบรนด์นี้ก็จะเป็นแบบอ่อนไปเลยอะไรเงี้ยค่ะซึ่งของเราอะ เป็นดริปเองเรารู้สึกว่าเราปรุงแต่งได้แบบถ้าไม่ต้องการเข้มมากอะให้เติมน้ำ ตอนดริปให้เติมน้ำเยอะขึ้นได้เราก็จะได้ปริมาณเยอะแต่ถ้าสมมติว่าชอบเข้มอะไรเงี้ยค่ะทุกคนแบบ สามารถดริปแบบเข้มมาแล้วก็เปลี่ยนแก้วทำได้หลายแก้วมากๆถ้าจะทำเป็นแบบเล็กๆอะค่ะ
ใช่ครับผมต้องลองนะใครเป็นคอกาแฟ
อ๋อเขาบอกชอบทำดริปหนึ่งร้อยถึงร้อยห้าสิบโหถ้าถ้ากินแค่หนึ่งร้อยถึงร้อยห้าสิบอะอันนี้น่าจะได้ประมาณแบบ สองสามแก้วเลยอะอันนี้นะคะสามารถดริปได้แบบถ้าใช้น้ำแค่หนึ่งร้อยถึงร้อยห้าสิบนะคะมันเป็นน้ำหนึ่งแก้วเล็กเนาะแบบหนึ่งแก้วอะ
ใช่ครับมาแล้วนะครับผมตอนนี้ตะกร้ายังไม่สำเร็จเราก็ไปสั่งช่องทางหนึ่งในหน้าโปรไฟล์ของเราได้เลยนะฮะนี่เลย นะครับอ่ะต่อ
เพราะว่าตัวเนี้ยถามว่าทำไมถึงดริปได้ถึงสองสามแก้วเพราะมันมีความเข้มข้นเราใส่ปริมาณให้เยอะมากค่ะเพราะฉะนั้นอ่ะ
อืม
มันเลย มันเลยแบบเติมน้ำได้เยอะแล้วยังเข้มอยู่แบบสลับแก้วได้ก็ยังเข้มอยู่ แต่ถ้าสมมุติว่าเราอ่ะเติมไปเยอะๆละแล้วย้าย มันก็จะจางลงค่ะซึ่ง หนูอ่ะก็เป็นเหมือนหนูทำหนึ่งอันใช่ไหมคะแล้วก็ย้ายมาอีกอันหนึ่งเยอะๆแล้วก็ mix กันเพื่อให้มันแบบ ได้กึ่งกลางกินกับพี่อยู่สองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนึ่งซองก็กินสองคนได้ชิวๆเลยค่ะแบบได้น้ำเยอะๆคนละคนละแก้วน้ำแก้วน้ำที่หนูเอามาโชว์เมื่อกี้ค่ะที่เป็นแก้วใหญ่ประมาณเท่านี้ ก็คือได้คนละแก้วเติมน้ำแข็ง ชิลมากๆค่ะแชร์ได้เพราะว่าเราให้ปริมาณกาแฟเยอะ
นี่เวลาไปกองเราก็พกกันไปนะครับ
ชา ชาตัวนี้ไม่มีคาเฟอีนนะคะสาเหตุที่ชาตัวนี้เราไม่มีคาเฟอีนไม่มีน้ำตาลไม่มีแคลอรี่เพราะว่า มันเป็นชาดีท็อกเราต้องการให้คนแบบดื่มก่อนนอนได้เพื่อที่ตื่นมาจะได้ขับถ่าย ได้แบบเหมือนใน ชีวิตประจำวันตื่นเช้ามาเราก็จะเข้าห้องน้ำขับถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นตัวนี้เลยเป็นชาที่ไม่มีคาเฟอีนค่ะสามารถดื่มก่อนนอนได้ ส่งต่างประเทศได้ไหมตอนนี้ยังไม่มีส่งต่างประเทศเลยค่ะ
นี่ไงเขาบอกว่าพีเบอรี่คั่วกลางจะหอมละมุนไม่เปรี้ยวไม่ขื่นใช่ครับ
ใช่ใช่ค่ะไม่เปรี้ยว
ใช่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะหาแก้วเนาะหาแก้วใสๆยาวๆแล้วเราจะดริปโชว์
เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะเดี๋ยวเราอาจจะมีถ่ายวิดีโอเนาะแล้วก็ถ่ายลง
ใช่ใช่เดี๋ยวเราลงอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง
ใช่เดี๋ยวรอติดตามได้ค่ะเรา
<laughs> ใช่วันนี้มาแบบ
เราจะลงให้เรื่อยๆจริงๆอ่ะเราอ่ะใจเราอ่ะจะถ่ายจะลงคลิปที่เป็นการดริปอ่ะ
officially เปิดตัวในนี้เฉยๆครับ
แต่แรกแล้วแต่น้องก็บอกว่าอยากให้ทุกคนเห็นซองเห็นทุกอย่างครั้งแรกตรงนี้พร้อมกัน
อืม เห็นตรงนี้ก่อนไงคนนี้ตรงนี้คนดูเยอะไงเราก็เปิดที่ตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวช่องทางอื่นเราค่อยทยอยไปทุกคนไม่ต้องห่วงนะฮะอันนี้อันนี้ไม่ใช่ลดน้ำหนักนะครับแต่อันนี้อ่ะอยู่อันนี้เป็นชาดีท็อกนะครับช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายนะฮะกล่องสีชมพูซึ่งอยู่ในตะกร้าด้านล่างนี้นะครับวันนี้มีส่วนลดเยอะด้วยกดที่ตะกร้าได้เลยไซส์เล็กสามห้าศูนย์ไซส์ใหญ่แปดห้าศูนย์กดคูปองด้านบนแล้วก็ซื้อกดตะกร้าด้านล่างนะครับผม
ใช่ ใช่ใช่ แปด ส่วนกาแฟเรานะคะสองห้าศูนย์เท่านั้นค่ะทุกคนสองห้าศูนย์สั่งได้ที่ไหนก็คือกดที่ลิงก์ตรงโปรไฟล์เรานะคะจะมีให้เขียนว่าสั่งสินค้ากดที่นี่ตรงโปรไฟล์ของเราสองคนเลยนะคะเข้าไปกดแล้วก็สั่งได้เลยค่ะมีแอดมินรอตอบอยู่นะคะไม่มีค่าส่งค่ะทุกคนสองห้าศูนย์เท่านั้นมีห้าซองใหญ่ข้างในค่ะ
อืม
นี่เป็นซองใหญ่ๆแบบนี้เลย สามารถชงได้เยอะมากแบบชงได้น้ำปริมาณเยอะมากค่ะทุกคน ดื่มก่อนนอนต้องปวดฉี่แง่ๆ จริงๆค่ะอันเนี้ยค่ะทุกคนเหมือนที่พี่บอกว่าดื่มก่อนนอนปวดฉี่แง่ๆเลยก็คือก่อนนอนไม่ใช่ว่าจะหลับตาแล้วดื่มเลยนะคะก็คือก่อนนอนอย่างน้อยแบบ
สักชั่วโมงหนึ่ง
หนึ่งถึงอืมหนึ่งถึงสองชั่วโมงแต
สองชั่วโมงไปเลย จะไม่ได้ฉี่ก่อนนอน่
อันเนี้ยมันเป็นแบบถ้าใครที่เคยซื้อไปแล้วใช่ไหมคะ มันจะเป็นซองข้างในมันก็จะมี tea bag เหมือนกัน ซึ่งมันเป็นปริมาณสำหรับน้ำเท่านี้ค่ะ แล้วดื่มน้ำเท่านี้แช่ชาก่อนนอนอ่ะ ก็คือไม่มีผลไม่ได้ทำให้ปวดฉี่ขนาดนั้น แต่จริงๆคำว่าก่อนนอนก็คือไม่ใช่ว่าดื่มแล้วหลับอะค่ะทุกคน ควรดื่มก่อนนอนอย่างน้อยแบบ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ใช่ค่ะ ไม่ไม่ค่อยมีใครทักเรื่องมีปัญหาว่าปวดฉี่ตอนนอนนะคะ
อาจจะไม่ไม่ตื่นมาฉี่ครับอาจจะตื่นเป็นถ่ายเลยครับ
เช้าเลยตอนเช้าเลยตื่นมาถ่าย
<laughs> ใช่ก็คือเช้าเลย ใช่ครับ
ทำให้ปรับปรับสมดุลลำไส้ใช่ค่ะทำให้ขับถ่ายง่ายขึ้นเป็นช่วยดีท็อกค่ะทุกคนส่วนกาแฟดริปเป็นกาแฟดริปร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะไม่ใช่ไม่ใช่กาแฟแบบที่ใส่
เราไม่ได้ผสมอย่างอื่นมันคือกาแฟร้อยเปอร์เซ็นต์ใช
มันคือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ค่ะเป็นกาแฟดริปค่ะทุกคนเหมือนฉีกซองมาดริปได้ก็จะได้กาแฟสดกินเอง
่ ใช่ครับไม่ได้ใส่คุณประโยชน์อื่นเข้าไปนะฮะเพราะว่าเราขายกาแฟแต่ถ้าตัวนี้อย่างที่บอกไปนะฮะเป็นดีท็อกซ์ครับเป็นทุกอย่างเป็นออร์แกนิกหมดเลยอันเนี้ยจะกินแล้วจะขับถ่ายง่ายมากดีมากๆพวกเราสองคนกินทุกวันขับถ่ายง่ายแบบโอ๊ยไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะ
เป็นดีท็อกค่ะ นี่เขาบอกว่าสั่งในอีกช่องทางหนึ่งที่เราบอกไปนะคะในแอปเขียวก็คือพี่เขาบอกว่าเราตอบไวได้ของไวมากใช่ค่ะเพราะว่า
อ่าใช่
มันผ่านกระบวนการแค่เราเหมือนสั่งผ่านเราแล้วเราก็ส่งของเลยมันก็จะบางคนบอกวันเดียวก็ได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะคือเราอ่ะส่งของตัดรอบทุกเที่ยงวันใครสั่งก่อนเที่ยงอ่ะก็คือวันถัดไปก็ได้ของแล้วแต่ถ้าสมมติว่าสั่งหลังเที่ยงไปอะค่ะเราก็จะไปส่งเช้าอีกวันหนึ่งซึ่งก็จะต้องเหมือนพอสั่งวันนี้ใช่ไหมคะพรุ่งนี้ถึงส่งแล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะได้ก็จะประมาณ
ใช่ ใช่
หนึ่งถึงสอง วันค่ะ
ใช่ครับไม่มีเก็บเงินปลายทางนะฮะตอนนี้แต่ว่าถ้าสั่งใน TikTok เนี่ยตอนนี้มันมีช่องทางชำระเงินเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต
ค่ะ
Wallet หรือว่าโอนนะครับแล้วตอนนี้มีส่วนลดด้วยใครที่อยากทานชาพวกเราอยากลองอยากขับถ่ายง่าย
ค่ะ
ต้องลอง
ค่ะ
เราพูดไม่เห็นภาพหรอกต้องลองจริงๆครับกดที่ตะกร้าได้เลยเก็บส่วนลดแล้วก็กดตะกร้าได้เลยครับ
ค่ะส่วนใครที่มีคำถามนะคะเรื่องว่าเด็กดื่มได้ไหมโรคอะไรที่ไม่ควรดื่มบ้างสามารถทักไปขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ในอีกช่องทางหนึ่งเลยนะคะเรามีข้อมูลแบบที่ตอบโดยผู้เชี่ยวชาญและก็ละเอียดมากๆเดี๋ยวเราจะตอบกันในนั้นนะคะเพื่อเพื่อที่จะได้ข้อมูลแบบละเอียดละเอียด
เขาถามว่าใช่เขาถามว่าทำไมถึงชื่อรูน่า
เพราะว่ารู้หน้าไม่รู้ใจค่ะไม่ใช่
<laughs> อันนั้นมันลูน่า
อ๋ออ๋อก็คือเพราะว่ามันแปลว่าดวงจันทร์ในอีกภาษาหนึ่งตอนนั้นหนู search แบบนี้ค่ะทุกคนว่าแบบเหมือนคิดจนคิดไม่ออกแล้วคิดคำนั้นคำนี้นี่พี่ก๊อตก็บอกว่าไม่เอายังไม่เอายังไม่ถูกใจคิดอีกคิดอีกหนูก็เลยเอาคำว่าดวงจันทร์ในภาษาต่างๆมันก็มีมาหลายคำมากค่ะคำนั้นคำนี้แล้วเราก็แบบเฮ้ยมีคำว่าลูน่าด้วยมันน่ารัก มากจริ
To the moon to the moon
งจริงๆอ่ะมันไม่ได้อ่านว่าลูน่าขนาดนั้นนะแต่แบบต้องไปดูอ่ะแต่ครูความภาษาไทยมันก็ลูน่าแหละ ก็ก็น่ารักดีก็เลยเอาคำนี้พี่ก๊อตก็แบบคลิกเลยเอาชอบเพราะว่ามันมีความว่าดวงจันทร์ด้วยชอบแบบอะไรที่เป็นดวงจันทร์หลายอย่างมากใช่ไหม
ใช่ To the moon ไง To the moon
ใช่ To the moon and never back นะคะทุกคน
เอออะไรประมาณนั้นผมว่ามันมันความหมายมันดูแบบ
ดูน่ารัก
น่ารักเออมันดูน่ารักแล้วมันดูลึกซึ้งดี
เขาบอกว่ามาจากคำว่า I love you to the moon
ใช่ The Moon and the Back ไง
แต่ you not back to the moon และ to the moon เลย
คืออะไรเหรอ
To the moon and never back
ฝนตกหนักมากเลย
ลูน่าเป็นภาษาจีนไม่ใช่ค่ะทุกคน หนู search มาเป็นภาษาอะไรอยู่ลอง search ดิลอง search สิคำว่าลูน่าภาษาอะไรนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ search ให้
พรุ่งนี้เหรอ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมาตอบพี่เขา
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาบอกให้นะคะเป็นภาษาอิตาลีไหมน่าจะใช่ประมาณนั้นไหม
หรือว่าใครที่อยู่หน้าเว็บนะฮะช่วยกัน search หน่อย แล้วช่วยตอบหน่อยนะครับ
อืมหนูลืมอ่ะหนูหนูเคย search แล้วก็ลืมไปแล้ว
ละตินเออ
เออใช่เป็นลาตินใช่ค่ะเป็นลาตินค่ะ
ใช่เนี่ยมีคน search มาเห็นไหมแต่ความจีนอ่ะอาจจะมี ลูน่าลูน่าเหมือนมันเป็นเหมือนแบบ
เหมือน ชื่อเหมือนเหมือน
Lunar Day อ่ะหน้า day ไหว้พระจันทร์อ่ะไหว้พระจันทร์ไหว้พระจันทร์
เหมือนชื่อเหมือนชื่อนักร้องวง เอฟ เอ็กซ์ ป่ะคะ
ไม่ใช่ลูน่าที่แปลเหมือนไหว้พระจันทร์บ้าเหมือน happy อะไร lunar อะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนเคยเคยเห็นผ่านๆอยู่อะแต่นั้นมันเป็นภาษาอังกฤษที่แปลออกมาเป็นเหมือนวันไหว้พระจันทร์อะไรเงี้ย อ่าถ้าใครอยากลองนะฮะกดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสั่งซื้อสินค้านะครับผมเป็น Official Account ของพวกเราในแอปเขียวนะครับกดเข้าไปเลยฮะจะมีแอดมินคอยตอบอยู่นะครับผมในราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะมีทั้งหมดห้าซองนะครับซึ่งดริปหนึ่งเนี่ย สามารถทำได้กี่ครั้งนะที่อยู่บอกอ่ะ
ก็คือได้แบบ เหมือนได้แก้วใหญ่เลยค่ะหนึ่งแก้วแต่ถ้าสมมติว่าใครที่บอกว่าชอบแก้วเล็กชอบเข้มๆชอบชอบเล็กๆอะค่ะทุกคนก็จะต้อง
อืม ชอบกินแบบช็อตอะไรเงี้ยเหรอ อ่า
<laughs> ขยันย้ายหน่อยหรือว่าหรือว่าแบบ เหมือนถ้าชงใส่แก้วใหญ่น้ำเยอะๆอะเรากะไม่ถูกมันก็จะแบบ ได้น้ำเยอะใช่ไหมใครชอบเล็กๆก็สามารถชงได้หลายแก้วมากๆค่ะทุกคนมันมันเข้มข้นมากคือปริมาณกาแฟเราใส่เยอะ เพราะฉะนั้นก็จะเหมาะกับคนที่รักความคุ้มค่านะคะแบบชงหนึ่งถุงดื่มได้เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองดูนะคะ หนูว่าชอบมากเพราะว่ารู้สึกว่ามัน มันชงหนึ่งรอบแล้วมันก็คุ้มดีค่ะทุกคน สามารถดื่มจิบได้ไปเลยชิวๆนี่เป็นคนชอบจิบกาแฟไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแบบทั้งวัน แก้วใหญ่แล้วแบ่งกันสองคนใช่ค่ะแบ่งได้ทุกคนเหมือนแบบ พอดริปไปเสร็จอะเราเอาไปดริปที่ทำงานหรือว่าไปดริปอันไหนอะก็แบ่งเพื่อนได้ด้วย แล้วก็ถ้ายิ่งใส่น้ำแข็งนะคะทุกคนยิ่งแบบยิ่งได้เยอะเลยอะ เพราะว่าน้ำแข็งละลายมันก็จะแบบ <laughs> น้ำเยอะขึ้นเรื่อยๆดื่มไม่หมดสักที อะไรแบบนี้นะคะทุกคน
ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่ครับสี่ทุ่มครึ่ง จะนอนกันหรือยังครับ จะนอนกันหรือยังฮะ พรุ่งนี้ทำงานกันไหมครับ พรุ่งนี้ทำงานกันไหม
อยากอยากรู้ว่าในนี้มี กี่คน
นิดหน่อย
อืมเพราะว่าวันนี้ไม่ได้ค่อยตั้งใจอะไร
อ่านี่ก็ชิวๆไป
ใช่
ทำงานพรุ่งนี้ทำงานเหรอ
วันนี้เน้นเปิดตัวลูน่าใช่ไหม
ใช่ใช
แต่ลืมทำตะกร้าลูน่า
่ <sighs> คนเรามาดึกไม่เป็นไรหรอกเรามาดึกด้วยอยู่ใช่มันน่าจะอัปเดตอยู่เนี่ย
มันไม่ได้เลยเหรอ ไม่มันยังไม่ confirm อีกเหรอตอนนี้ ทำไมช้าจัง
ไม่หรอกวันนี้เรามาดึกด้วยไม่เป็นไรเรามามีเวลาเยอะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ใช่มีเวลากันอีกเยอะ
เราสงสารยูแหละยูชอบเครียดอ่ะ
เครียดอะไรดูหน้าเขาไม่เห็นเครียดเลย
ก็ยูเป็นเครียดถ้ามันทุกทีนะถ้ามันถ้ามันแบบโอเคยูก็จะเป็น มีความสุขมีความ
ไม่ได้เครียดเลย ไม่ได้เครียดเลยชิลมาก
เขาถามวันอังคารก็ทำจ้ายังไม่นอนค่ะอยากชิมกาแฟมาก <laughs> ต้องตื่นมาชิมพรุ่งนี้เช้านะคะโอ้ยลืมไปพี่เพิ่งสั่งวันนี้
ใช่ใช่
อ๋อรอพรุ่งนี้นะคะทุกคนพรุ่งนี้ส่งของค่ะแล้วก็วันมะรืนก็น่าจะได้แล้วค่ะ วันนี้ไปกินอะไรกันมาเหมือนเดิมค่ะทุกคนกะเพราเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องกินแบบอะไรนะที่อยู่บอกอะไก่ไข่ปลา
เนื้อ
เออไก่ไข่ปลาเนื้อกินเท่านี้ค่ะน้องอะค่ะ ไม่เน้นแป้งเน้นแบบไก่ไข่ปลา พี่ก๊อตเครียดแล้วจะมาแกล้งพี่ฤทธิ์หายเครียดเลย
ฮะ
อ๋อบอกว่าก๊อตเครียดแล้วก็เดี๋ยวจะมาแกล้งฤทธิ์แล้วก็หายเครียดเลยอ่ะให้แกล้งได้ ให้แกล้งได้หนึ่งครั้ง
ไม่เอาไม่แกล้งไม่แกล้งแล้วไม่เคยแกล้งเลยเอาจริง
เนี่ยมือก็ยุ่มอยู่เนี่ยค่ะทุกคนมือเนี่ยมือข้างเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอามือยุ่มยุ่มยุ่มอยู่อะค่ะทุกคนแอบยุ่มหลัง ทุกคนค่ะ ก็คือวันนี้เราก็รู้สึกดีใจมากๆที่ในที่สุดเราก็ได้มาเปิดตัวลูน่าสักที
ใช่ครับทุกคนคงรอนานมากๆแล้ววันนี้พวกเราก็มาสายไม่เป็นไรเราถือว่าเราเปิดตัวกันไปแล้วนะฮะฝากติดฝากติดตามแบรนด์ของพวกเราด้วยนะฮะอันนี้เป็นแบรนด์ของเราเต็มตัวแล้วก็อันนี้ด้วยนะครับชาริชี่ทั้งสอง product เลยนะครับผมฝากสนับสนุนพวกเราด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะขอตัวกันไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาใหม่นะฮะวันนี้เราได้เปิดตัวไปแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะเราจะทำตะกร้าให้ทุกคนได้กดกันอย่างสนุกสนาน
ใช่ ถูกต้องครับผมยังไงก็
เพราะว่าเห็นว่ามีส่วนลดจะได้กดส่วนลดด้วยเนาะ
ใช่เดี๋ยวมันจะมีส่วนลดแน่นอนทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะ ต้องขอตัวกันไปแล้วนะครับเพราะว่าสี่ทุ่มครึ่งแล้วฝนตกด้วย ยังไงก็ดูแลสุขภาพนะฮะไว้เจอกันนะครับผมพรุ่งนี้
เขาบอกว่าต่อไปจะมีโกโก้ลูน่าไหมมีบอกเลยว่ามีแต่ว่าขอ
อืม มี
test ก่อน
ใช่เดี๋ยวต้อง test ก่อนนะฮะฝากติดตามพวกเราด้วยนะฮะก็ใครที่อยากซื้อย้ำกันอีกรอบใครที่อยากซื้อดูหน้านี้นะอุ้ยเจ้าดูหน้านี้นะครับผมเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราเข้าไปสั่งในนั้นได้เลยนะฮะในราคาสองร้อยห้าสิบบาทเป็นกาแฟดริปพีแบรี่นะครับผมมีทั้งหมดห้าซองนะฮะซึ่งบอกเลยว่ารสชาติเป็นคั่วกลางนะฮะทานง่ายไม่ไม่เปรี้ยวไม่ไม่ไม่ฝาดกลางๆ
ใช่ค่ะ เขาถามพรุ่งนี้มาค่ำๆได้ไหมกลางวันทำงานได้แหละเนาะ
เดี๋ยวรอดูตะกร้าครับถ้าตะกร้าเราเสร็จเมื่อไหร่จะมาเมื่อนั้นเดี๋ยวเราจะอาจจะ
จะกี่ อาจจะแบบ
ทวิตบอกหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูอีกที
เขาไม่เวิร์กช็อปเลิกสองทุ่ม
อ๋อเหรอ งั้นก็ต้องมาก่อน
ไม่งั้นรู้ละค่ะจะหนีออกมาจากห้องเวิร์กช็อปเพื่อมาไลฟ์
ไม่ได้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 ไม่เป็นไรเรามาก่อนก็ได้
<laughs> ล้อเล่น โอเค
นะโอเคครับทุกคนครับ
Good night ค่ะทุกคนวันนี้
คุณไนท์ครับ
ดีใจมากๆนะคะที่ทุกคนยังมาอยู่เล่นแล้วก็คุยกับเราเหมือนเดิมก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะแล้วก็คนที่สั่งไปแล้วรอประมาณ หนึ่งถึงสอง วันได้รับของแน่นอนค่ะ
ส่วนใครที่อยากได้ชานะฮะ
ใช่ใช่นี่เขาบอกอาชีเดซี่ลูน่า
ครบเลย
แล้วแล้วเราคิดชื่อใหม่ได้เพิ่มอีกหนึ่งชื่อค่ะชื่อแกเบรียล
นะฮะ สี่เลยเหรอ
เดี๋ยวเราคิดชื่อเพิ่มเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวจะมาบอกนะคะ